สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่หมายธรรมชาตินะครับด้านหน้าที่ท่านเห็นนี่คือสระน้ำสาธารณะ บ้านมะขามเอนนะครับวันนี้ ไม่ได้หลิวนะ แต่วันนี้จะมาเล่นตะกร้อวิ่งนะครับเพราะเห็นว่า มีสวายขึ้นมา สามสี่ วันแล้วนะครับ จะมาลองกับมันดูนะครับแบบ อยากหาเรื่องนะครับคือไม่ได้หวังผลนะครับ อ่าสำหรับตะกร้อวิ่งก็ทำเองเนาะแล้วก็ปรับ ขนาดเบ็ดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ นะครับสำหรับในการเล่นตะกร้อวิ่งเนี่ยเนื่องจากว่า พื้นด้านล่างเนี่ยของสระ น้ำสาธารณะนี่นะครับ มันเป็นขี้เลน นะครับแต่ถ้ามีตะกั่วเนี่ย มันจะกดให้ตะกร้อจมนะครับแต่ถ้าเป็นตะกร้อวิ่งก็คือว่า กลิ้งไปกลิ้งมาแล้วก็ปล่อยสายเป็นอิสระแล้วก็หย่อนเอ็นหน่อยนะครับ จะมาลองกับสวายมันดูนะครับ มาครับมาดูผมตกปลาดีกว่าครับ เออสำหรับเหยื่อตะกร้อวิ่งนี่ผมค่อนข้างใช้เหยื่อนิ่มหน่อยนะเพราะว่ามันจะได้ไวหน่อยนะครับสำหรับในการที่เรียกว่า ในการเฝ้า นะครับก็มีเวลาแค่สองชั่วโมงนิดๆนะครับตอนนี้ก็บ่ายสามโมงกว่าแล้วนะครับ ก็คือเด็กนักเรียนกลับบ้านกันแล้วนะครับก็ สามโมงสี่สิบแล้วแหละนะครับบ่ายสามสี่สิบ ก็คือข้อดีของตะกร้อวิ่งนะครับก็คือว่ามันเป็นอิสระจากตัวเบ็ดนะครับ และข้อดีของมันอีกอย่างก็คือ ผมสามารถแปลงเป็นตุ้งติ้งได้นะ ก็คือแค่ใส่ตะกั่วนะครับ เปลี่ยนจากตะกร้อวิ่ง เป็นตะกั่วก็สามารถตีตุ้งติ้งได้นะครับ ก็เรียกว่าถ้าตีไปภายในครึ่งชั่วโมง นะครับ ไม้แรกเนาะครึ่งชั่วโมงถ้ามีอาการ ก็สันนิษฐานได้ว่าปลาสร้อยเข้านะครับ ปลาเล็กๆเข้า นะครับ แต่ถ้าไม้สองภายในห้านาทีแล้วมีอาการ ก็แสดงว่าปลาเล็กเข้าจัดนะครับ นี่คือในการเฝ้าปลาใหญ่และการสังเกตนะครับ สำหรับตะกร้อวิ่งนะครับ ก็ลูกประมาณแค่นี้ นะครับ ตีไม่ไกลหรอกครับ เพราะว่าผมอ้อยไว้ริมฝั่งนะครับ ไว้สำหรับเรียกว่าก็คันยาวตีท่าผมไม่ได้นะ เพราะผมแหวกไว้สำหรับชิงหลิว เฉพาะคันสั้นนะครับ เรียกว่ามันอยู่หน้าเลนนะครับ ไม่ได้จมเลนนะครับ ก็กลิ้งไปกลิ้งมารอ แค่ว่าปลาใหญ่จะเข้ามาหรือเปล่า เรียกว่าถ้าเราเล่นสวายเนี่ย ย่อนแบบสุดๆไปเลยนะครับ ถ้าดึงก็คือดึงนะครับ และยาววันนี้ก็คือขี้เกียจเล่นชิงหลิวด้วยแหละครับ อยากสบายๆนะครับ ก็ลองมาเฝ้าของใหญ่ดูนะครับ ก็คือ ต้องการสนุกอ่ะ ไม่ได้ต้องการตัวนะครับ บอกให้ก่อนนะครับ เพราะว่าคันแค่นี้ ถ้ามันกินจริงสิบกว่าโลจริงอ่ะ ไม่อยู่ครับ แค่ต้องการภาพและความมันเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าปลาพอแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าต้องการเมื่อไหร่ก็มาหลิวเมื่อนั้น มีอาการนะ มีอาการ นี่ยังผ่านไปไม่ถึงห้านาที <laughs> เรียบร้อย แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าว่า ปลาเล็กเข้ากิน เดี๋ยวปลาใหญ่มันก็มานะครับ แต่อย่างที่บอก เหมือนที่ไปห้วยคอกหมูนั่นแหละครับ จะทนปลาเล็กไหวหรือเปล่าล่ะ ก็คือพวกปลาสร้อยต่างๆนะครับ ถ้าเป็นตัวเบ็ดของตุ้งติ้งผมก็ราวๆสัก ถ้าเป็นของมารูเกียวนะ ประมาณเบอร์สอง นะครับ เบอร์สองนะครับ เพราะมันใหญ่กว่าเบอร์หนึ่งหน่อยหนึ่งนะครับ นั่นไงนี่ดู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 บ้านดูมัน ปลอมปลอม โอ้ยตายห่าลืมไปน่าลอก ลืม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 
ว้าว
นี่แหละครับ ผลงานตะกร้อวิ่ง โอเคนะ จะลองตีอีกลูกไหมครับ <laughs> เป็นปลาสร้อย แต่ไอ้ไอ้ข้างฝั่งอะมันใหญ่กว่านี้เยอะ คือเห็นสวายมันเข้าเลยครับ ก็เลยเตรียมเบ็ดเบอร์ใหญ่มานะครับ เพื่อที่จะเล่น มาแล้วก็เรียกว่าใช้ได้นะครับสำหรับอาตะกร้อ ตะกร้อเทียมเนาะ ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับบ่อนี้ เพราะว่าขี้เลนมันเยอะนะครับถ้าเป็นตะกร้อที่มีตะกั่ว มันจะกดให้ตัวตะกร้อเนี่ยจมเลนไปครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นตุ้งติ้งอ่ะไม่ต้องห่วงนะครับเพราะตุ้งติ้งเขาจะแปะอยู่หน้าเลนก็คือจะลอยอยู่แล้ว นะครับก็ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตุ้งติ้งดีกว่านะครับสำหรับอ่า ตะกร้อนี่ถือว่าผ่านแต่ว่าผมมองอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าภายในหนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงถ้าไม่มีปลาเล็กกวนเลยอ่ะมันพอได้มีลุ้น ตัวใหญ่นะครับแต่ถ้าโดนปลาเล็กกวนเมื่อไหร่อ่ะ โอกาสน้อยมาก <laughs> โอกาสน้อยนะครับเห็นมันขึ้นก็จริงอ่ะแต่คือปลาเล็กมันลุมก่อนไม่ทันแน่นอนนะครับก็เลยต้องเก็บปลาเล็ก ตุ้งติ้งเลยดีกว่า นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ยี่ห้อนี้แหละครับปลาสร้อย ลูกนุ่น ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตุ้งติ้ง ก็ใช้ได้ นี่นะครับ ลูกนุ่นใหญ่ขนาดเท่าฝักนุ่นเนาะ กี้ปั้นเม็ดใหญ่มันช้าไงผมเลยลองปรับมาเป็นเล็กลงไปอีก ก็คือให้เหยื่อมันน้อยนะครับแล้วก็ ติดมันหมูไว้ นี่ไอ้ตะเพียนไซส์โลกว่าหรือครึ่งโลนี่ไม่แน่ใจว่าจะเข้ามากินหรือเปล่านะครับแต่ว่า ด้านหน้าที่ขึ้นนี่ เห็นแล้วเป็นปลาสร้อยหมดเลยนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าตามระดับความลึกนะครับก็คือเหมือนกับ บนๆน่ะจะเป็นพวกปลาซิวเขาเรียกว่าปลาซิวหางแดง ซิวแก้วตัวเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ลึกลงไปหน่อยก็ จะเป็นพวกอ่าเขาเรียกว่า ปลาสร้อย นะครับ ยันพื้นนะครับก็จะเป็นพวกเกล็ดอ่อนแล้วก็ลูกนุ่นนี่แหละครับ ก็เรียกว่าตีผมตีครอบ จะไม่ตีกลางบ่อ เพราะว่าขี้เลนมันเยอะก็คือพยายามตีขอบขอบไว้ นะครับแปะแปะ และอย่างคืออ่าเหยื่อตุ้งติ้งเนี่ยเป็นเหยื่อที่น้ำหนักที่เบา นะครับก็เรียกว่ามันลอยหน้าเลนได้นะครับแล้วก็ให้รอพวกนี้มาใส่
สุดยอด
นี่แหละครับมันกินแบบ ละเอียดแล้วก็กินค่อนข้างยาก เนาะ โอ้ไม่ใช่เล่นนะครับโอ้ยโอ้ยอย่าดิ้น ไอ้ลูกนุ่นใหญ่นะครับที่ผมบอกนะครับว่าทำไมต้องใช้เอ็นสีเขียวสะท้อนแสง นะครับก็คือผมนั่งดูเอ็นเอาเลยนะครับไม่ได้ดูปลายคันเบ็ดนะ คือดูเอ็นมันเลยแหละครับว่ามันวิ่งแบบไหนวิ่งเบามากนะครับสำหรับปลาสร้อยเนี่ย แล้วก็ใช้เอ็นค่อนข้างขนาดเล็กก็ผมใช้เอ็นประมาณหกปอนด์นะครับก็แสดงว่าที่นี่คือมันโดนเบ็ดใหญ่จนแบบ ระแวงไปหมดแล้วนะครับมันอยู่มาตัวขนาดนี้ก็เรียกว่ามันฉลาดทีเดียวแหละครับ ว้าว ประมาณนี้ อาจจะได้อีกสักช็อตนะเพราะว่ามันจะเริ่มมืดแล้วนะครับ สำหรับช่องวิดีโอนะครับบางคนอาจจะหาไม่เจอนะครับถ้าผมจำได้ก็คือ การผูกเบ็ดสองตัวนะครับลองไปดูนะครับว่าผมผูกยังไง เพราะว่าผมทำมารวมๆสามร้อยกว่าวิดีโอเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะครับในตัวช่องวิดีโอเวลา search เข้าไปดูเนี่ย มันจะโชว์แค่ร้อยกว่าๆอีกร้อยกว่าๆหายนะครับแต่ว่ามันอยู่นั่นแหละครับ แต่บางทีหัวข้อผมต้องไปหาดูนะครับว่าเป็นหัวข้ออะไร ในการผูกแบบสองดวง นะครับ แล้วก็การทำตะกั่ววิ่ง ไม่ยากนะครับที่ผมสอนไปที่ผมผูกวิธีการไม่ยากเลย แล้วก็เรียกว่า ได้ประสิทธิภาพในการตก นะครับก็ได้แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าทั้งตะกร้อวิ่งทั้งตุ้งติ้งวันนี้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าด้านหน้าผมไม่ได้อ่อยนะครับ ผมอ่อยเฉพาะ ชิงหลิว นะครับ มันก็เข้ามากินแต่ว่าเป็นพวกอาตระกูลปลาสร้อยอย่างที่บอกนั่นแหละครับถ้าว่าภายใน ครึ่งชั่วโมงไม่มีอาการเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นปลาใหญ่นะครับแต่ถ้า พวกปลาสร้อยเนี่ยต่างๆเข้าปลาเล็กเข้าเนี่ย มันก็จะมาก่อกวนเหยื่อเหมือนที่โดนวันนั้นที่อ่าที่ห้วยคอกหมู นะครับ ก็เดี๋ยวดูตกต่อไปนะครับแต่ผมอาจจะพักกล้องไว้แค่นี้ แต่ว่าจะถ่ายทำต่อมีอาการแล้วเห็นไหม คือยิ่งยิ่งมืดมันยิ่งดึงนะครับที่เนี่ยแต่ว่าต้องตีน้ำลึก แต่สำหรับชิงหลิวผมเคยมาไนท์ ชิงหลิวก็กินนะแต่ว่า สู้ตุ้งติ้งตอนคืนไม่ได้นะครับแต่ว่าโอกาสตอนนี้คือ ผมไม่ได้มีโอกาสที่ว่าจะมาไนท์นะครับเพราะว่าต้องกลับไป ดูคนแก่ที่บ้านนั่นแหละครับก็คือเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรต่างๆนะครับ เผื่อเขาจะไปไหนมาไหนใช้ซื้ออะไรประมาณนี้ นะครับก็คือมีเวลาวันวันหนึ่งก็สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงสูงสุด สองชั่วโมงนี่เรียกว่าบ่อยนะครับวันนี้ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง นะครับจบจนเวลานี้นะครับ ก็รอดูช็อตนี้ว่าเป็นอย่างไร วันนี้เป็นคาบเรียนเรียกว่า นอกห้องเรียนนะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาบอกสูตรตัวใหม่เนี่ย ให้ได้ดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ผสมอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมเทสเป็นวันที่สองแหละสำหรับสูตรตัวใหม่ ก็ถือว่าโอเค ทั้งชิงหลิว ทั้งตะกร้อวิ่ง ทั้งตุ้งติ้ง ก็ถือว่าได้ผล นะครับ ตัวนี้ราคาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ในจำนวนรำสามกิโลคุณสามารถทำได้ เอาไว้คอยติดตามชม นะครับ
สุดยอด
โอเค โอ้ เรียกว่าได้ตัวปิดท้ายอะเนาะ ดูขนาดนะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับ สวัสดีครับ แต่ว่าผมยังตกต่อนะ <laughs> อีกสักหน่อยนึง